น้องวาดแบบนี้เพราะอะไรน้องเล่าให้ฟังหน่อย
น้องต้องการสีดำเพราะว่ามันต้องเป็นสีดำ
เอาอันนี้ใคร
อันนี้แม่
อันนี้ใคร
น้อง
แล้วทำไมถึงต้องกากบาทด้วย
เพราะว่าแม่จะไม่ร้องเสียใจ
อ๋อแม่ทำให้น้องเสียใจแล้วน้องก็เลยกากบาทลูกของเราสองคนเหรอ
ใช่
หรออย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมคะ อย่ายักคอสิพูดสิแม่ใช่หรือเปล่า
ใช่
อ๋อ
น้องเสียใจ
แล้วนี่น้องกำลังทำอะไรอยู่นี่ที่มีขีดที่ตานี่ น้องกำลังทำอะไรอยู่
น้องทำใจ
น้องกำลังทำอะไรร้องไห้หรือเปล่าอันนี้
ไม่ได้
แล้วมันคืออะไรที่ขีด
มือเหรอ
ที่ตานี่
มันคือน้องจำตาเลโด
อ๋อน้องน้ำตาเล <laughs> แล้วแม่อะ
น้องโตแล้ว
แล้วแม่ทำอะไรตรงนี้อ๋อมือหรือเปล่า
เอ้ย
กากบาทด้วยตลกจังเลยอ่ะ
เออ